ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร
เราเฮ็ดมันเลยซอยนะ
เป็นนั่นเลยสีผมใหม่นะงามบ่
อยู่ออกนะเดียวนี่ มีโซดเมื่ออันเธอแวะกินเพื่อนพญาเทิดโคกฮะ เทิดโคกขึ้นแหละ มีอะไรให้ช่วย
สุกหมดแล้ว
ฮะ
จับกล้องให้หน่อย
จับกล้องวะ
แม่นแม่น
แม่นเร็ว
อืมซอยก่อน แน่ แน่ เอาเซเลยเนาะ
มาใหม่แล้วมันก็ได้
ผ่าไปแล้วผ่าอัน ไม่มาอัน
ใกล้แล้วครับ
เดินมากระทะ ผ่าอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ผู้นายกแผนกเฮ็ดหยังนี่ ฝากบักม่วง
อืมเฮา เฮาเลาะมะม่วงกินส้ม หมูกับซุกซ้ำ ได้กินน้ำมงซุกได้หนังสือ
แสดงว่าข้ามคืนบ่ได้เลยเนาะบักม่วงมันแก่แล้วนะ มันไอเหี่ยวเนาะมันนะ
เอาไปบ่มกินมะม่วงสุกแต่มันบ่ได้มีด้วยตัวใหญ่ๆแบบนี้นะ แถวบ้านเฮานะ
อืม
เขาไม่ได้ค่อยเอามาขาย
ย่างหมูก็ใกล้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้บ่ายสองกว่าแล้ว
กินข้าวหมดแล้ว
หลาน้อยก็บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงบ่
กินอันนั้นแกงเทศแต่เมื่อเช้า
โอ้ยมาพี่นะ เดิมมันละเลอนะมันลูกหลานลาย
สูตรตำ
เสือ
ส้มตำของสาวผู้ไทย ใส่ทั้งปลาแดกปรุงรสทั้งปลาแดกเอ แท้
มีเยโน่ประเดะฝาเหลืองนี่นะ
อืม โอ้ เขา
ทางเว้าสิเลย
เขาใส่แล้วเขาก็ให้ใส่น้ำปลานำนะ
นั่นเลย
อืมมันจังไอ้นี่ คนไทยส่วนมากขาดน้ำปลาบ่ได้นะ อยู่นี่หลังบ้านเขาเจ้าก็บ่ใส่น้ำปลาเขาเจ้าใส่เกลือเนาะ
แม่นเลยพะเนว
เกิดมันแค่ตอน
ย่างกับมันกับประหยัดแน่
อืม
เออผถงนึงพะน่านมืดไปซะ
อืม โอ้โคเข่าเครื่องดีเนาะ เอาแล้วบ่เอาเตารถ
ตามรถบ่
อืมตอนนี้กำลังตำทุกคน เอาเสื้อเสื้อเสื้อ เอาเส้นเสื้อเอ้ย
มีเยาหวานบ่ เรือ
แซ่บปะ
ตามได้เลยสัก
เผ็ด
เพชรบ่นั่น ตอนแรกเพิ่นให้จะใส่เบิดวันนี้เขาให้ออกเครื่องหนึ่งได้นะ
ข้าวกินเผ็ดไม่ได้ งวกงวกงวก
เอาในมัน
ยานาดำในเนี่ย
อืม
มีตอนนี้ได้พี่น้องนะ
จีดจาน จีดจานขนาดได้สูตรเพิ่น
กลับเอาบอกข้าวปุ้นนะหรือเอาลงเลย
เอาเขาพูดลงบ่ลึกกลับ
กลับหรือเอาลง
แล้วแต่แหละเจ้าเฮ็ดจังได๋
กลับเอาบ่
กลับเอาเนาะ
ซั่นแต่เขาเออ หาคนบ่มักเนาะ
กลับเลยดิ
อืมยันมีคนมากเลย
อืม
กลับมาหุ่นพอแล้วบัด อ่า
กินยากอีกติ
อืม
นี่ปิงซีนก็กำลังสิสุกทุกคนควันตุดตวดอยู่ทุกคนเด็กเริ่มสุกแล้วทางหนึ่งทุกคน
อืม
ตัวเลยสุกแล้วก็เอา
โอ้ยหอมเนาะ แสดงว่าปรุงแบบแซ่บ
ตักเลยบ่นี่
ครับครับ
ฟองแม่เลย
อยู่มีแต่แม่ได้บัดนั้นได้ แม่เอิ้น
อืม โอ้สำหรับเมนูวันนี้ ก็มีกุ้ง มีหมึก มีส้มตำ หมูย่าง
อ๋อจ้ะลมแห้ง ที่คุณเต็มอาหารมาละ
ตอนนี้ลาน้อยก็ ทำหน้าที่
หั่นหมู
หั่นหมูผิด
ป้าทุกคนเกมหนอแบบนี้ก็ได้ เกมหนอเอาไปทุกคนแล้วเลย ข้าวกินข้าว
โอ้ มาแล้วครับบัด เมนูเด็ด อ๋อ
โนมีแซ่บ
ใส่สองผ้าเลยดิ
แกงเก่งดิน
อืม
แกะมันเก่งลิ้น
อ๋อ
อันนึงทุกคน ถึงก็อันนึง
แซ่บบ่
ว่าเราเป็นเรื่องกับเป็นแล้วไป
อร่อยไหม
มีแต่คนจอบเบิ่งนั่นเนี่ยหิวนะ
อดไม่ได้ อดไม่ได้เลย
มาคุณ
เอาว่าขอบคุณ
มาเอาแม่ขอบปุน เอาแม่ขอบปุน เอาไหมอ่ะ อ้าวแล้วดีคนจะกินปลาหมึก
เลือกตำมะฮุ่ง
เนี่ยดีเอ้ยลุงคิดเอ็ดได้ค่ะนายี
โอ้ยนอกกระปุ่นกับตำบักหุ่งแบ่งไปทางปุ่นน้ำแน่คือเป็นตาแซ่บคักเลยเนี่ย
มาเด้อมาเด้อกินได้ได้
เพิ่นเอื้อนหลายเทื่อแล้วน้ำลายแตกแล้วขออนุญาต ทุกคนกิน น้ำซิมน้ำสาวอีหลาน้อยกันเด้อครับผมฝากขอบคุณที่ติดตาม คลิปเออ ช่อง YouTube ตุ๊กตุ๊ก family ด้วยนะครับนี่ก็ช่องอีหลาน้อยสาวผู้ไทย
ฝากติดตามด้วยทุกคน
ครับไอ้ บ่าวหวดช่องไอ้ผู้ไทยลาวเนาะครับผู้ไทยฟังลาวครับผมครับขอฝากขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ผู้ไทยฟังลาวเด้อ
เจียวอันนี้ก็แซ่บแซ่บ
ตาแพงทุกคนเอ้ยเห็นแล้วใจละลาย ทุกคนก็เป็นกันเองน่าฮักทั้งเจ้าของร้านและพนักงานร้านน่าฮักทุกคนเลยไผแวะผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันได้เด้อทุกคนครับห้องบ่ผิดหวังแน่นอนร้านนางชิวเบตั้งอยู่บ้านท่านกแก้วเมืองอาสาพร